สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี บรรยากาศ ช่วงประมาณบ่ายสองเศษๆฝนตกครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวสแต็ก นี่ครับ สแต็กก๋วยเตี๋ยว เขตบ้านน้ำแยครับ พายุฤดูร้อนเข้าครับ ตำแยล่อน้ำเกี้ยง โอ้ ถือว่าหนักพอสมควรนะวันนี้ ฝนสาด บรรยากาศก็เสอะแสะ นิดนึง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้เดี๋ยวก็จะพยายาม อัพคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ถือว่าหนักนะดูเหมือนเก็บกดมาหลายวัน ดูท่าเหมือนจะตกหลายวันแล้ว เอาข้างในก่อน โคตรเย็น เดี๋ยวผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ ตกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตกประมาณ10 กว่านาที ตกแล้วก็แดดออกครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ แถวไหนตกบ้างนะครับโซนฝั่งไหนตกบ้างแต่ ที่นี่เลาะตำแยนี่สุดยอดเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ